สวัสดีครับผม ผมวอนวอนทีนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะฮะ กับซีรีส์สามก๊กสิบเอ็ดวันละนิดกับผมนายวอนวอนทีนั่นเองครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ ผมจะทำการจับเวลา ยี่สิบ นาที ซึ่งจะเริ่มในอีก สาม สอง หนึ่ง และเริ่มได้ครับผม โอเค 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 โอโอเค โอเค โอโอเค นะฮะ มา ต้องยอมรับนะฮะ เพิ่งกด ไปเมื่อกี้เลยช้านิดหนึ่ง <laughs> อ่า ทีนี้เรามาลุยกันต่อฮะ จากเหตุการณ์ตอนที่แล้วคืออะไร คือว่าผมก็ทำการบุกลุยแล้วก็แนะนำเรื่อง skill ไปเล็กน้อย เรามาลุยกันต่อนะฮะ โอเค ผมก็จะทำการในนี้ up ไปก่อน อ้าว คนหายไปไหนกันไปหมด แล้วก็ผมรู้สึกว่า เงินตรงนี้หมดนะฮะ ตรงนี้มีอยู่ สองพัน สามพัน สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือว่าผมจะข้ามไปก่อนนะฮะ เพราะว่าชวนใครน่าจะยังไม่มาตอนนี้ หรือเปล่า ลองซิ ลองซิ โอเคครับผม ไปอย่างไวๆฮะ แล้วเรามาดูเทศกาลการรำวงกัน เฮ้อ โอ้โห โอ้โห คืออยากจะบอก อื้อหือ เรียบร้อยฮะ research ที่สองผม up เสร็จแล้วครับผม ขออธิบายอย่างรวดเร็วคร่าวๆก็คือว่า ถ้าเกิดมันจะมีพวกหน้าผาฮะ เราจะทหารเราจะไม่เสียจากการเดินผ่านหน้าผา หน้าผาเดี๋ยวผมดูกันตรงไหน นี่เลย นี่คือช่องทางของหน้าผาครับผม ถ้าเราไม่เอา skill ที่ผมว่าไว้เมื่อกี้ ทุกครั้งที่เราเดินผ่านฮะ เราจะเสียทหารไปจำนวนหนึ่งเสมอเสมอ แสดงว่าผมใช้ทางลัดในการเข้าตีได้แล้วตอนนี้ ว่าง่ายๆแค่นั้นพอ มา จังหวะนี้เราทำยังไงดีฮะ เราจะใช้จังหวะแบบนี้ฮะ ผมจะไล่เบี้ยออกไปทีละตัวทีละตัวนะฮะ แล้วก็ เข้า ลากมันออกมาฮะ เตียวหุยนี่ แรงจริงอะไรจริง เรื่องปิ้งย่าง ทุยนั่นมันบาร์บีคอน ตัวจริงนะฮะ แหม กวนอูก็เอาด้วยครับผม โอเค ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำต่อนะฮะ คืออะไรดีอะขงเบ้ง ขงเบ้งคือรอดีไหมอะ ผมว่าผมไม่รอนะฮะ ผมดู area นี้กัน โอเค ผมก็จะใช้ tactic ครับผม นี่เลย อุ้ยไม่ใช่ ไม่ท้าสิ นี่เลย ส่งมันกลับบ้านครับ ให้มันเสียเวลาเล่นนะฮะ เอ้ย กันได้ อ๋อ มันมีตัว integrity คือการการสับสนโดนอันนี้นะฮะ โอ้ ไม่น่าเลย น่าจะดูก่อน อ่ะ ถือว่าจบไปนะฮะ เล่าปี่ก็มาแล้วครับผม ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ เพราะไม่มีตังค์นั่นเองนะฮะ ยาจกแท้ แซ่เหล้า ใหญ่เจ้าต้องถักเสือขาย นี่คือที่มาของเล่าปี่ฮะ อันนี้เรื่องจริงซีเรียสนะ ไม่ได้เล่นมุก อ่ะฮะ โอเค มาต่อกัน สองพัน เอาไปเลย อืม ของไม่ต้องละ แต่ต้องเอาของอาหารนิดนึง เอาพอยาไส้ส่งของไป เก้าสิบหกเนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย ข้ามไปก็เสียดายกระไรอยู่ ชวนเล่นๆให้หมดทุกคนไป หากใครเผลอเราก็ชวนเข้ามา เรามาหยุดเล่นก่อนกันดีกว่านะฮะยิ่งเล่นยิ่งเสี่ยวจังเลยเอ่ย ถึงกับแป๊กในความกล้าเล่นของตัวเองนะฮะ แต่ถามว่าสลดไหมไม่สลดนะฮะเพราะผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนั่นเองระหว่างเล่นนะฮะ หน้าด้านเข้าไว้ประมาณนี้ แฮ่หาอะไรไม่เจออู้มีทัพที่ผมยังไม่ได้นั้นอีกเหรอ อ๋อสร้างเสร็จแล้วโอเค
在下遵命。
จริงๆผมสามารถใช้สองทัพกระหนาบได้นะเนี่ยทำไมไม่คิดล่ะ เออเนาะแต่ไม่ได้ครับ เสี่ยงเกินไป เฮ้ยเล่ากี่ตายแล้ว แล้วเล่าขี้ก็มาต่อ ผมก็งงงกับชื่อนะฮะเหมือนกันเหลือเกิน ตอนนี้ทัพหนึ่งมาแล้วนะฮะโอ้โห จูลงครับ เรียบร้อย สิ่งที่ผมจะทำต่อคือไซจี้ในเมื่อผมอันนี้ไม่ได้นะฮะผมก็จะใช้อีก skill หนึ่งฮะ นี่โดนไปสิ แล้วผมก็มานี่ต่อเลยครับ โอเค perfect combine เยี่ยม ผมอ้อมมานี่แล้วผมก็ตีนี่ต่อ ค่อนข้างราบรื่นนะฮะถ้าเกิดมีตัวละครเทพประมาณนี้ชุดนี้บุก ผมว่าโอกาสที่จะไม่พลาดโอกาสพลาดยากเอาว่าอย่างนี้ดีกว่า อันนี้ก็ทำไงได้ฮะในเมื่อเรามีตังค์เราก็ทำการที่จะอัพ เราก็จะทำการเกียนทันทีนั่นเอง ซูมาอี้นี่ผมคาดหวังกับมันมากนะฮะ
打起精神。
ผมขอดูนิดนึงความเป็นปฏิปักษ์ ผมว่าผมจะสร้างความสัมพันธ์กับตัวของเอ่อเล่าเปียวแล้วกันไม่ใช่เล่าเล่ากี่ละเปลี่ยนเป็นเล่ากี่ละกู๊ดวิวไปฮะ แล้วก็นี่เลย ally ส่งไปไม่เสียดายนะฮะเพราะว่า ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเลิฟเลิฟเรามากขึ้นเช่นเดียวกัน ขงเบ้งเจ็บตัวพระเจ้า
换我上阵了。
ผมว่าผมต้องใช้วิธีไหนดี อืม
悉听遵命。
มีนี่ขวางทางนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลย ต้องยอมเจ็บตัวเนี่ยถึงจะยอมอันนั้นได้มาเริ่มเลย
冲破它！您叫我吗？
หน้าก็ไปไม่ได้หลังก็ไปไม่ได้พระเจ้าช่วย ก็เอาหลังให้แหลกไปก่อนแล้วกัน ถ้าตรงนี้ผมว่าผมได้ประโยชน์กว่า ผมก็ทำการอันนี้ไปฮะ มิสฟอร์มไป เรียบร้อยฮะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทำยังไงดี กระแทกมันดีไหม ผมก็ใช้ skill ฮะ สับข้างครับผม เรียบร้อย แล้วก็ได้แค่รอฮะตอนนี้ ได้แค่รอเท่านั้น รอต่อไป ผมก็ลองดูฮะว่าผมจะสามารถชวนใครได้บ้างอีกหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เต็มกันหมดผมก็ไม่เอานะฮะ เกณฑ์ทหารได้ก็เกณฑ์ หรือไม่เกณฑ์ดี เกณฑ์ดีกว่า เอาให้สบายใจไปก่อนนะฮะ แล้วก็ โอเค เยี่ยม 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 ถามว่าถ้าโจโฉ เด่นทางด้านทัพม้า เล่าปี่ทัพราบ แล้วซุนกวนเด่นอะไรนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะฮะ ขอพักไว้ก่อนฮะ ตอนนี้เข้าสู่หลังจากที่ผมส่งตัวของเย่อิงนะฮะ หวงอิงยิงเนี่ย ไปที่ เล่ากี่นะฮะ เอ้ย เล่าฉองแล้วนี่ว่า เออ ชื่อเล่าฉองแล้วฮะ น้องชายของเล่ากี่นะฮะ เล่าฉอง ก็ นี่ฮะ ได้ความสัมพันธ์เพิ่มมาเป็นไว้ใจมากๆ เพื่อนรักสุดๆ trust นั่นเองนะฮะ
您叫我吗？
จังหวะนี้ผมก็จะไม่รอช้านะฮะ ไล่กลับไปฮะ
听遵命。
ไล่ออกไปฮะ โอเค โอ้โห ไม่ยอมตายสักทีฮะ ติดอยู่ตรงนี้กันฮะ ตอนนี้ ได้แต่รอฮะ รอ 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 มีลุ้น หลุดไปนี่สบายแล้วฮะ กลับซิงยีไป มีตังค์แล้ว เยี่ยม จัดนี่ต่อครับ แล้วก็ ซูมาอีก็ยังไม่ลงนะครับ ผมรอแค่ซูมาอีเท่านั้น ซูมาอีจ๋า กลับไปหนึ่ง โดนยิง โอ้โห กลับมาใหม่ ยิง ผมว่าผมต้องถอยมานิดนึงอะ ถอยมานี่เลยตั้งหลักเลย
快步进军。
เสียทหารเปล่าๆนะตอนนี้
等候多时。
อือหือ Attack อะไรดี Attack นี่แล้วกัน แล้วก็ จูล่งเนี่ยแหละฮะ ใช้แท็กติกภาษาเลยแล้วกัน Assault ฮะ ติด โอเค เข้ามาได้แล้วฮะ แล้วก็ อีกทีหนึ่งครับผม
往生去。
การสร้างค่ายนี่มีประโยชน์มากนะฮะ ถ้าจริงๆแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ต้องเอาบอกว่าจำไม่ผิดก่อน ก็มันจะทำให้ เราผ่าน ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ย เราจะผ่านสิ่งกีดสิ่งช่องทางตรงนี้ยากมากขึ้นนะฮะ แล้วก็จะช่วยทำให้ค่า defense ค่าอะไรต่างๆของพันธมิตรเนี่ย ที่เป็นฝ่ายเดียวกันเนี่ย เพิ่มขึ้นเยอะเลย โอเค กวนอู ตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ วอ เหมือนจะพลังเพิ่มนะ กวนอู สมเป็น God of War นะฮะ ขึ้นนั่นเองฮะ อะไรขึ้น นี่ ความสามารถในการลบเพิ่มนะฮะ โอเค ทีนี้เสร็จไปอีกนิดนึง เรามาต่อด้วยนี้กันเดี๋ยวละ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ กดรัวๆยาวๆไป ไม่มีอะไรก็ข้ามครับผม เอ้ย ลืมดู เอ้ย ลืมดู อ้าว เจ็บเองนะฮะ
悉听遵命。
กวนอูฮะ กระแทกไปเลยฮะ เฮ้ย ไม่ติดอ่ะ
何事？
โอ้ เสียดาย
让开！换我上阵了。
ตอนนี้ผมก็ทำได้แค่ ลุมมันฮะ เนี่ย ตีเสร็จมันยังยิงคืนได้อีกเนี่ย แสบปะล่ะ
您叫我吗？
ให้ตายเถอะ ไม่รอแล้วนะฮะตอนนี้
机会。
ขงเบ้ง critical โอ้โห ยังไม่แตกอีก โอ้โห หนาเหนียวจริงๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ก็เก็บไว้ พันเก้า แล้วก็ดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะฮะ ซูมาอี้ยังไม่ได้ ชวนไม่ได้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่เอาหาของฮะ ว่างเป็นหาของ ไม่เสียเปล่า หากได้ของดีมา โอเคข้ามครับ เราจะยังรักษาสปีดกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ แตกแล้วเยี่ยม เพื่อ
何事？
เพื่อที่จะทำให้ทัพเข้ามาไหลได้นะฮะ ผมจะทำการดับไฟ extinguish ไฟจงดับซะ แล้วก็ล่อเป้าทันทีฮะ
悉听遵命。
กระแทกออกไปหนึ่งช่องได้ไหม เยี่ยม จู่ลงจัดให้ครับ
悉听遵命。
กวนอูฮะ ตามไปตบอีกทีฮะ เรียบร้อยจับ จับให้โหตุ้งได้ พระเจ้า สุดยอด เรามาลุยกันเลย ทีนี้ผมก็จะมาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ตีฮะ จับได้ฮะ เฮ้ย เอ้ย ใช่เหรอ
您叫我吗？
ทำไมจับได้ง่ายแบบนี้ล่ะรอบเนี้ย มารอเลยฮะ
色。
โอเค ตอนนี้เหนียวแน่นมากๆเลย มีทัพหมื่นหนึ่งมาช่วยนะ คงไม่มีผลอะไรมาก แสดงว่าตอนนี้ผมก็เกณฑ์นี้เพิ่มได้ละ แล้วก็อันนี้ชวนเหมือนเดิมฮะ จนกว่าซูมาอี้จะมาเข้าเป็นพวกเรา ไม่มาเหมือนเดิม พันหก ข้ามไป เดี๋ยวขออนุญาตปรับมุมมองนะฮะ ขอต้อนรับปี สองร้อยสิบ ครับ สวัสดีปีใหม่ ยัง มันแค่เดือนสี่ ผมนี่เมาอีกอะ เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะฮะ
是。
แล้วก็ยิงเลยครับผม ถล่มมัน วู้
瞄准一点。
โอเค ทีนี้ผมก็ต้องใช้วิธีล้อมเมืองไปก่อน
答对的，换我上阵了。
น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่เร็วที่สุดแล้วนะ ไม่ใช่เร็ว เร็วที่สุดครับผม
何事？
เอาเล่าปี่มานี่นับว่าไม่ผิด
悉听遵命。
เอามาปิดเกมนั่นเอง
攻下来！
ปิดเกมนี่ใช่ที่ว่าเลิกเล่นเกมหรือเปล่า ทุยนั่นมันคือออกเกมแล้วปิดเครื่องครับผม คนละอันนะฮะ จังหวะนี้ใจร้อนนะฮะ เล่นมุกสะทุนไปนิดนึง จัดไป อัพนี้ต่อฮะ ผมว่ามันใกล้จะแตกแล้ว ต้องเก็บเงินเตรียมส่งไปให้ฝั่งนู้นเลย เพลงฟังแล้วนี่คลืนจริง ยังชวนได้ยังอ่ะซูมาอี้อ่ะ คือถ้าหลุดไปนี่น่าเสียดายมากๆ เก้าสิบสอง แล้วนะฮะ รอยัลตี้ ความซื่อสัตย์ลงมาแล้ว ยังไม่ติดอ่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดปิ้ง ไม่ให้เสียเวลาผมก็จะอันนั้นไปฮะ ตอนนี้ต้องเก็บหอมรอมริบนิดนึง เพราะผมต้องมองเผื่อขาเกมเลยนะฮะ ถ้านี่แตกปุ๊บ ลูนาจะเป็นเมืองต่อไป แต่ว่าจะมีเชนหลิว เชนหลิวกับตัวของลั่วหยางที่เป็นกว้างหางคอ แต่ตอนนี้ลั่วหยางติดพันกับตัวของมาเท่ง น่าจะสบายใจได้ระดับหนึ่ง โอเค ผมปรับมุมมองนิดนึง ทำให้มุมมองง่ายขึ้น มาละหมื่นหนึ่ง
您叫我吗？
ทีนี้ผมยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะ อืม ถ้ามาผมเอาตัวนี้กันแล้วกัน ใช่ครับ โอเค ขยับมา ค่อยๆขยับมา
是。
ถ้ารัชเลยล่ะ อื้อหือ เล่าปี่ <laughs> หน้านี่เจ็บเลยนะฮะ แล้วก็ยิงต่อครับผม
放心。
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ดูกันต่อ เพราะผมเดาว่าอีกไม่นาน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปซูมาอี้ต้องหนี หนีจากคุกได้แน่เลย ยังกู้ไม่ได้นะฮะ ว้าย เสียใจ เสียใจ เอา ทำอะไรไม่ได้ก็ทำอย่างนี้ต่อไปฮะ หาคนไปเรื่อยฮะ หาของ ก็โม้กับเพื่อนๆไว้นะฮะว่าการเสิร์ชนี่จะหาของได้นะฮะ แต่ตั้งแต่เริ่มมานี่ยังหาไม่ได้สักชิ้นเลยนะฮะ ปกตินี่ผมจะต้องเจออย่างสองอย่างนะฮะ โอ้ยเจ็บ เจ็บ เล่าปี่บอกอัวเจ็บ อือหือ ทำกล้าทำเหรอ กล้าทำเหรอ กล้าทำปีเหรอ จูมาแล้ว จูมาแล้ว เตียวก็มา เตียวก็มา เตียวขอท้ารบครับผม เน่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  ผมก็ไม่สนใจนะฮะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอหอมคอพอ ตอนนี้ใกล้จะได้แล้วนะ ผมว่าผมถึงเวลาต้องส่งทองมาให้เมืองนี้แล้วล่ะ ใช่ น่าจะสาม turn สี่ turn พอดี ตังพันหนึ่ง สบายเป็ดเลย ถ้าไปปุ๊บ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  อันนี้จะส่งนานนิดนึง สามพัน ตรงนี้จะเร็วสุดนะฮะ ไม่ได้ใส่ละ ผมส่งไปก่อนแล้วกัน เพราะว่ามีตัวของขุนนางไม่ได้ใช้เยอะเลย นี่เลยคนนี้ ฮูเบิร์น ดูเป็นคนธรรมดาดิ เอาไปเลย หนึ่งพัน เดือนหน้ามันก็อันนั้นแล้วนี่ แม็กเลย แม็ก แม็ก เออ จัดไปดิ ห้าพันเลยอะ แล้วก็ทหารมาฮะ ยกไปให้เล่นๆฮะ เป็นการสืบทอดทางมรดกแบบหนึ่ง จัดไปครับผม
在下遵命。
สาม turn อันนี้ก็ summon เลยฮะ เพราะว่าน่าจะถึงเวลาที่จะต้อง เอาของกันได้แล้ว เอาใครดี นี่เลยไหมฟางเหมือนเดิม ทีนี้เรามาดูกันว่าผมจะเชิญชวนซูมาอี้ได้หรือยัง ยังไม่ได้นะฮะ ต้องรออีกนานแค่ไหนกัน น่าซูมาอี้มานะแหลมเลยล่ะ ลองว้าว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 หลายๆที โอเค ก็ตั้งหลักกันนะฮะตอนนี้ ลองนี้ ถล่มฮะ ท้าดวลเลยฮะ โดป๊อตนี่หว่าไม่กล้าสู้กวนอูว่าโอ้ โอ้ลิทงอ่ะโอ้ ไปมั่วเลยนะตอนนี้ ไกลแล้วฮะเหลือพันแปดเท่านั้น ซูมาอี้ ยังไม่ได้อีกนะฮะซูมาอี้ เป็นตัวเดียวที่ผมห่วงใยนะตอนนี้ ก็ยังไม่ได้เช่นเดียวกัน แต่เราไม่ได้ทำเราทำอะไรไม่ได้มากนะฮะ ออฟฟิศตอนนี้ยังน้อยอยู่ หาอีกทีนึงก็แล้วกันเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เฮ้ยยะ บีบหัวใจจริงๆเลยเล่นแบบนี้อุ้ยลืมไปดูหอคอยนี่หว่าตายแล้ว ซูมเข้ามาครับซูมเข้ามากระทืบมันให้อยู่ครับ ยังไม่ตายฮะค่อนข้างที่จะเหนียวพอสมควร อ่ายอมยอมดวลแล้วฮะการต่อสู้กันระหว่างกวนอูครับผมกับลี่ทงครับผม มาฮะ อึส การเจอกันระหว่างกวนอูพลังเก้าสิบแปดเจอกับลี่ทงพลังแปดสิบเอ็ดครับผมผมมีแผนการที่จะบุกแบบบ้าบิดเลยแล้วกันฟูรี่เลย เอาละฮะ เจอฮะเจอแบบดิบๆของกวนอูฮะฟูรี่ไป ยังไงฮะอูโดนสวนคืนกลับมาอย่างทีกวนอูตีกลับไปอีกหนึ่งครั้งอุ้ย defense ครับ อือหือกันไม่ได้อยู่ฮะ เล่นท่าไม่ตายใส่ฮะ แล้วตีคืนครับผมผ่านไปแล้วสิบกระบวนฮะตอนนี้ ผมขอปิดด้วยท่า special เลย มาเชลโบรเชื่อเรียบร้อยฮะ จบครับผม ต่างกันเกินไปเรากับนายเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสที่จะเจอหน้านี้ละ จอก นี่จัดไปฮะ สุดยอดฮะ จับได้แล้วอีกหนึ่งคน ผมก็ขังสิครับผม อันต่อมาฮะ แน่นอน เฮ้ยมีเกณฑ์ทหารสู้เว้ย ไม่ยอมดิผมก็ตีเข้าให้สิ ตอนนี้ก็ทางสะดวกนะฮะไม่มีใครมาขัดขวางแล้วแหละ เราก็รีบตีเมืองแย่งมันมาเลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเดินผิดเชียวนะ เดินผิดนี่เรียบร้อยเลยนะเงินหายเลยนะ โอเคฮะตอนนี้ก็ครบยี่สิบนาทีที่ผมกำหนดไว้เรียบร้อยฮะสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปหน้าฮะติดตามชมกันต่อนะฮะว่าผมจะ เออผมยึดเมืองได้อยู่แล้วล่ะชูชังอ่ะแต่ว่าต่อไปผมจะตีเมืองอะไรต่อแล้วเขาจะโจโฉจะ โต้กลับยังไงนะฮะมาติดตามกันคลิปหน้าได้เลยครับผมสวัสดีครับ